ความสำเร็จ ไม่เหมือนมาม่าที่แกะซองมาแล้วเราจะโยนใส่ถ้วยนะครับ วันนี้ผมมีวิธีปลดหนี้ให้เร็วนะครับซึ่งมีอยู่ห้าขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งจัดประเภทหนี้นะครับ ประเภทหนี้ก็มีหนี้ในหรือหนี้นอกหนี้ระยะสั้นหรือหนี้ระยะยาวนะครับหรือหนี้ ดอกถูกหรือว่าหนี้ดอกแพงนะครับอันไหนที่ค่าใช้จ่าย เพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็ชำระหนี้อันอันนั้นเสียก่อนนะครับสองนะครับก็ประเมินความสามารถในการชำระหนี้ของเรานะครับว่ามีความสามารถในระดับใดนะครับเราสามารถชำระได้เดือนละเท่าไหร่นะครับสามนะครับ เพิ่มความสามารถในการชำระหนี้นะครับ อาจจะเราเพิ่มรายรายรับนะครับหางานทำเพิ่มนะครับ หางานอดิเรกทำนะครับหรือจะไปหยิบยืมจากแหล่งอื่นนะครับสองนะครับลดรายจ่ายนะครับรายจ่ายไหนที่เราพอจะลดได้นะครับเราก็พยายามที่จะลดนะครับเพื่อที่จะให้เพิ่มความสามารถในการชำระหนี้นะครับสี่นะครับหาแหล่งเงิน ที่มีดอกเบี้ยต่ำนะครับก็เช่นธนาคารธกสหรือธนาคารอื่นที่ดอกเบี้ยต่ำนะครับเพื่อนำไปชำระ หนี้นะครับห้านะครับหยุดก่อหนี้เพิ่มนะครับ ห้าประเภทห้าอย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะปลดหนี้ได้รวดเร็วขึ้นนะครับ